เอาเลยครับผมขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blade and Soul Revolution ใน part ที่ ห้าสิบสี่ นะครับผมใน part นี้นะฮะผมก็จะพูดถึงว่าเทคนิคการเก็บเลเวลยังไงให้เร็วนะครับทั้งๆที่ stamina ก็ได้เท่ากันทุกคนนะครับแต่ทำไมคุณเคยสังเกตไหมว่า top top ของเซิร์ฟนะครับทำไมเลเวลเขาถึงว่าไวและฉีกกันขนาดนั้นนะครับผมในคลิปนี้ผมได้ทำการพูดคุยและสอบถามจากอาโยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนเป็นเล่น พับจี ด้วยกันนะครับผมก็ถามว่าเออ เราสามารถเก็บ อี พี ยังไงให้ไวนะครับว่าทำไมอายุทำไมเก็บไวไวจังเลยนะครับจากอยู่ล่างนะครับแล้วก็ดันมาจนแบบอันดับหนึ่งตอนนี้เลเวลก็ค่อนข้างจะแบบพุ่งไปได้ค่อนข้างเร็วอย่างมากนะครับผมเขาก็เลยอธิบายมาให้ผมฟังนะครับในคลิปนี้ผมก็จะนำมาอธิบายให้ทุกคนฟังอย่างง่าย ๆนะครับผมอันดับแรกนะครับทุกคนรู้นะครับว่า stamina ทุกคนได้เท่ากันนะครับผมแต่มันจะมี stamina อยู่ สอง หลอดเว้ยก็คือหลอดสีเหลืองและสีเขียว ซึ่ง สอง หลอดเนี้ยมันจะได้ปริมาณ อี พี นะครับผมจะสังเกตว่าสีขาวเนี่ยผมไม่มีการคูณ อี พี อะไรทั้งสิ้นนะไม่มีคูณเงินไม่มีคูณ อี พี ไม่มีคูณ drop นะแต่สีเหลืองกับสีเขียวจะมีนะครับซึ่งถ้า stamina อยู่ในโซนสีเขียวอ่ะเราจะได้ อี พี อยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ถ้ามันใช้หมดไปปุ๊บยี่สิบ หลอดอ่ะเออใช้หมดไปไม่ใช่ยี่สิบ หลอดดิใช้หมดไป ยี่สิบ แต้มนะครับผมผมขอนับเป็นแต้มเนาะมันก็จะไปอยู่ที่อันดับสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองมันจะมีอยู่ สามสิบ แต้มนะครับผมซึ่งมันจะให้ปริมาณ อี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมสามารถรีได้ สอง ครั้งนะครับผมในโซนนี้แหละมันจะเป็นโซน อี พี อันดับแรกที่เราจะได้มาในการคูณ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่ได้สังเกตเวลาเราใช้นะครับพอมาสีขาวปุ๊บทุกคนก็อาจจะแบบบอทเพลินไปหรือว่าไม่ได้โฟกัสณจุดนี้นะครับคนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผมเลเวลช้ากว่าคนอื่นนะครับคุณอาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าโฟกัสณจุดนี้นะครับซึ่งจุดที่จะทำให้เราเพิ่มปริมาณ อี พี ได้ง่ายๆนะครับผมอันดับแรกก็คือการที่คุณใส่เซตล่าสังหารนะครับผมนี่นะครับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ผมใส่แค่ สี่ ชิ้นนะครับซึ่งปริมาณ อี พี ได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าคุณใส่ได้ ห้า ชิ้นก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเป็น หก ชิ้นนะครับคุณก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะมองเหมือนน้อยนะแต่อย่าลืมว่าถ้าปริมาณ อี พี นะครับผมอันนี้ผมคาดการณ์นะว่าเช่นการกินของ stamina ใช่ปะมันจะกินตามปริมาณ อี พี ที่เราได้จาก monster ตัวนั้น หนึ่ง ตัว ซึ่ง monster ตัวนั้น หนึ่ง ตัวนะครับสมมุติว่าคุณตีตัวนั้นอ่ะได้มา หนึ่งร้อย อี พี นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ไม่ใช่ หนึ่งร้อย ได้ อี พี มา หนึ่งร้อย คุณมีคูณนะครับซึ่งแบบอาจจะเป็นคูณแบบคูณเปอร์เซ็นต์ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไปคุณจะได้ สมมุติว่าผมมีคูณอยู่ตรงนั้นประมาณ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะผมตี monster ตัวนั้นได้ อี พี มา หนึ่งร้อย ผมจะได้เพิ่ม อี พี อีกประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับผมนี่ก็คือปริมาณ อี พี ที่ได้เพิ่มนะครับจะสังเกตว่าการที่เขาเรียกว่าฉีกก็คือใช้ได้จากโซนนี้นะครับเพราะว่า stamina จะไม่หักล้างกับเขาเรียกว่ากับปริมาณ อี พี ที่คูณขึ้นมานะจะไม่หักล้างจากโซนนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมถูกหรือเปล่านะครับถ้าผมผิดก็คอมเมนต์อธิบายให้ผมด้วยนะครับข้างล่างคลิปนี้เนาะซึ่งเราได้จากเซตล่าสังหารมาแล้วประมาณ ยี่สิบสองจุ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่คุณใส่ครบ หก ชิ้นเนาะต่อไปนะครับผมคุณจะได้มาจากตรานะครับตรานั่นคือตราอะไรนะครับผมนั่นก็คือตราฮาวาจุงนะครับผมซึ่งทุกคนเวลาเล่นเซิร์ฟเปิดใหม่แรกๆนะครับเขาจะให้ตรามาสุ่มเปิดไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีครบอ่ะเพราะว่าระยะเวลากิจกรรมนี้มันอยู่ประมาณหนึ่งเดือนซึ่งผมพลาดอย่างหนึ่งเว้ยคือผมเอาไปย่อยผมไม่ได้คิดถึงขั้นแบบเอ้ยมันมีปริมาณ เอ พี คุณนะคือแบบไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นไงผมโฟกัสผมไปเลือกโฟกัสกับค่าพลังนะครับว่าจะทำยังไงให้ค่าพลังมันไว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 อย่างเงี้ยผมก็เลยโฟกัสกับจุดนั้นมากเกินไปทำให้ผมมองข้ามจุดเล็กๆน้อยๆจุดนี้ไปนะครับผมซึ่งเมื่อเราใส่ครบแปดชิ้นใช่ปะเราจะได้ปริมาณ เอ พี มาที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและสำหรับใครผมบอกเลยสำหรับใครที่เฮ้ยผมขายไปแล้วผมย่อยไปแล้วผมสามารถหาตานี้ได้อีกไหมนะครับสามารถหาได้นะครับผมได้จากร้านค้าเหล่าทัพนะครับซึ่งเขานำมาขายใหม่แล้วเนาะแต่แม่งยากกว่าเดิมอีกคือยากกว่าตรงไหนคือว่ามันให้แบบเลือกได้ก็จริงนะแต่หนึ่งกล่องซื้อได้หนึ่งเดือนเดือนละกล่องคุณต้องรออีกเดือนหนึ่งถึงคุณซื้อได้นะครับถ้ากรณีที่คุณขายย่อยไปแปดชิ้นคุณใช้เวลาแปดเดือนอ่ะถึงคุณสามารถซื้อกลับมาใหม่หมดค่อนข้างนานป่านนั้นเขาคงเลเวลฉีกขาดไปไกลแล้วแหละผมเชื่อว่าขนาดนั้นนะไม่ฉีกขาดไปไกลนะครับผมก็สำหรับใครที่เสียดายได้จุดนั้นก็สามารถไปซื้อมาได้นะครับผมจะสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับต่อมาที่จะทำให้แตกต่างกันอีกนะครับผมนั่นก็คือภูตนะครับผม ในกรณีภูตนะครับผมขอยกตัวอย่างภูตตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปเลยเนาะเพราะว่าปกติเพราะว่าเชื่อผมผมเชื่อว่าทุกคนน่ะคงมีภูตระดับสีฟ้าขึ้นไปแล้วแหละสีฟ้าสีม่วงสีทองนะครับผมก็จะเป็นแบบระดับกลางระดับไอหายากวีรชนแล้วก็ตำนานเนาะซึ่งภูตระดับสีฟ้านะครับนั่นก็คือในตัวไหนนอที่มันได้ อี พี นะครับนี่นะครับผมนั่นก็คือหุ่นไม้นะครับมันจะได้ปริมาณ อี พี อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันมีจุดหนึ่งที่ได้ อี พี เยอะมากๆและหลายคนยังไม่ได้สังเกตนะครับมันเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากยิ่งกว่าภูตระดับตำนานอีกนะครับผมเดี๋ยวผมไว้พูดต่อไปเนาะถ้าเป็นสีฟ้าอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการเผาผลาญพลังกายอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ stamina ลดช้าลงไปนิดนึงนะครับผมถ้าสีเขาเรียกว่าสีม่วงหรือตำนานนะครับผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี เนาะแล้วก็การสูญเสียพลังกายอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าตีอ่าตี monster เอ่อ monster ตัวหนึ่งนะครับเราต้องเสียพลังกายหนึ่งร้อยอ่ะเสียหนึ่งร้อยเราก็เสียแค่สี่สิบนะครับผมถ้าเป็นระดับ Legendary หรือตำนานนะครับผมนั่นก็คือเจ้าปลามังกรนี้นะครับจะเสียพลังกายอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ได้ปริมาณ อี พี หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเยอะแล้วนะ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ และ มีอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับหรือว่า อาจจะมองข้ามผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้แล้วแหละคนที่แบบเก็บเลเวลจริงๆอ่ะเขาคงรู้แล้วแหละว่าตรงไหนนะครับผมไปโซนภูตนะครับไปกดตรงแว่นขยายตรงนี้นะครับเราจะมีคำว่า option พิเศษ option พิเศษนี้นะครับจะเป็น option ที่เพิ่มปริมาณ อี พี ด้วยนะครับผมสังเกตไหมว่าถ้าเป็นระดับทั่วไปนะครับจะเพิ่มปริมาณ อี พี อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมระดับศูนย์ปริมาณ อี พี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับหายากนะครับปริมาณ อี พี อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและ ระดับวีรชนนะครับ ปริมาณ เอ พี อยู่ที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 ่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคืออัตราได้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะในการสุ่มออฟนี้เนาะ แล้วก็ระดับตำนานนะครับ ปริมาณ เอ พี ที่จะได้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งคุณลองคำนวณเล่นๆแล้วกันอ่ะคุณได้รวมๆทุกเซตเนี่ยคุณได้ปริมาณ เอ พี อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบอ่ะผมประมาณนะสมมติประมาณนะประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคุณใช้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโซน stamina สีขาว นี่ยังไม่รวม stamina สีเขียวและสี เหลืองนะ คุณใช้แค่โซนสีขาวนะครับ ซึ่งสีขาวมันรีได้หลายรอบนะครับ มัน เจ็ดสิบ เนาะแล้วก็รีมันจะมีเหลือในถังอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ จะรีได้อีก สอง รอบนะครับ ซึ่งโซนนี้แหละจะเป็นโซนที่คุณสามารถฉีก เลเวลได้ไกลกว่าของคนอื่นนะครับ เพราะว่า เมื่อคุณได้ อี พี คูณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการตี หนึ่ง ตัวที่จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะบวกเพิ่มอีก ไอ้หนึ่งตัวจะได้ หนึ่งร้อย อี พี เนาะ จะบวกเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ อี พี นะครับ รวมๆไปแล้วก็คือประมาณ สามร้อยห้าสิบ ซึ่งมากขึ้นไปอีกนะครับ ต่างจากคนที่ตีเหมือนกัน ตีตัวเดียวกัน ได้ปริมาณ อี พี ตอนตีเท่ากัน แต่ปริมาณการคูณที่เราได้เพิ่มมาอีก ก็จะแตกต่างกันนะจุดนี้นะครับ มันเป็นจุดที่ ทำให้คนเขาฉีก ฉีก หรือว่าทำให้คน top ๆอะเขาฉีกเลเวลเราได้ไกลและเร็วนะ ถ้าคุณมีออฟประมาณนี้ ผมเชื่อเลยว่าเลเวลพวกโคมูลเนี่ยคงไม่กี่วันหรอกครับ หนึ่งถึงสอง วันนี่ไม่ดีก็วันสองวันแหละ ก่อนจะแป๊บเดียวขึ้นมาเลเวลสิบนะครับ บอกได้เลยว่าค่อนข้างขึ้นง่ายอย่างมากนะครับ และในกรณีที่คุณ อยากใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดจริงๆนะครับผมกันก็คือใช้ในโซนสีเขียวและ สีเหลืองด้วยนะครับผมในโซนสีเขียวและสีเหลืองใช้ด้วยนะครับในโซนนี้ คือเราจะได้จากโซนนี้มาอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมจากที่ผมประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะ คุณก็จะได้เป็นประมาณ ห้า ไอ้ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราคุณจะได้ปริมาณ พี ณ โซนนี้ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถนำไปลงฝึกฝนนะครับผมในพื้นที่ฝึกฝนแล้วสามารถได้นะโซนนี้ได้แบบ ขึ้นแบบทวีคูณเลยอ่ะคุณคุณแบบบอทฝึกฝนหนึ่งชั่วโมงคุณอาจจะได้ เอ พี อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เอ็ม หรือไม่ก็อาจมากกว่านั้นก็เป็นไปได้นะครับนี่ผมไม่รู้ว่ามากที่สุดได้เท่าไหร่นะครับแต่กรณีที่ผมมีเซตคูณ เอ พี ในที่แบบปานกลางอ่ะผมไม่มีครบเซตขนาดนั้นผมก็อยู่ในระดับที่ได้ไปประมาณ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมในการบอทหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นะผมประมาณนะผมไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นผมบอทไปหนึ่งชั่วโมงผมได้มาไอ้ไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงดิผมบอทประมาณสามสิบห้านาทีผมได้ประมาณ สิบสาม เอ็ม แล้วนะครับผมก็คือแบบเปิดลงดันไม่ได้ตีเองนะก็คือเปิด auto แล้วก็ปิดจอไปนะครับผมได้มาประมาณขนาดนั้นในกรณีผมใส่เซต ไม่ครบนะครับแต่ครบแค่ตรงตาสมัยตอนนั้นนะครับผมจะได้มาประมาณนั้น เนาะ แต่กรณีที่คุณมีพูดมีอะไรคูณด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะได้มากกว่านี้นะครับผมก็สามารถนำมาใช้ในโซนนี้ได้คุ้มค่าอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมส่วนที่เหลือ คุณจะเอาไปบอทในพื้นที่ เขาเรียกว่าพื้นที่บอทแต้มสนับสนุนก็ได้ ถ้าคุณมีเวลาเหลือเฟือนะถ้าคนในกรณีที่คนแบบมีเวลาเหลือเฟืออยากทำแต้มสนับสนุนก็สามารถนำไปทำได้นะครับผมแต่สำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับผมก็สามารถมาบอทในพื้นที่ พี เค ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งพื้นที่ พี เค นะครับปริมาณ อี พี ที่ได้จาก monster จะเยอะขึ้น ในกรณีที่เรามีคูณก็จะได้เร็วขึ้นนะครับได้ทั้งแต้มเหล่าทัพด้วยแล้วก็จะได้ อี พี ที่ค่อนข้างไวนะครับเผา stamina ได้เร็วด้วย นะครับแต่ต้องระวังด้วยด้วยอย่างหนึ่งว่าระวังโดนคนตีเนาะ แล้วถ้าคุณอยากเร็วกว่านั้นอีกนะครับผมแนะนำให้กดคูณสองแล้วไม่ก็คูณสี่นะครับในกรณีที่คุณแบบเร่งจริงๆนะครับก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับก็หนึ่งวันก็คุณ ก็ต้องมาใช้นะครับประมาณ ผมคาดว่าถ้ากดคูณสองคูณสี่ไปด้วยนะครับในการบอทตั้งแต่รีเต็มหลอดนะครับจนถึงหัวใจแดงนะครับผมคาดว่านะจะใช้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผม ประมาณนี้เนาะ สองถึงสาม ชั่วโมงอาจจะตีไปประมาณนี้ส่วนถ้าใครอยากใช้คุ้มค่าจริงๆก็อาจจะบอทได้เป็นหลายๆชั่วโมงได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็บอททิ้งไว้เลยแล้วค่อยมาดูทีหลังก็ได้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครก็ชอบก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมในรายการแล้วถ้าผิดพลาดตรงไหนผมต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับแล้วถ้าโซนไหนที่ผมไม่ได้พูดเติมพูดภายในคลิปนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วไปเจอกันใน part ต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ